นี่ครับ
เพราะเดี๋ยวตรงมันจะมี
มาถึง จังหวัดน่านแล้วครับ จุดหมายปลายทาง ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร แผนผังเส้นทาง ชมระบบนิเวศ ป่าห้วยหลวง นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ศาลาเรียนรู้ต้นน้ำประชาร่วมใจ ตรงนี้มีพระพุทธรูปอยู่ด้วยครับ ศาลเจ้าหลวงเมี่ยง งามนะฮะ จุดชมวิว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาถึงแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานโค้ง มาถึงแล้ว ป่าห้วยหลวงชุมชน ศรีนาผ่าน ตาแวน ตาแวน มีลำธารน้ำ สวยๆ อ่ะถ่ายรูปไปหน่อย
ข้อมูลอ่านก่อนต้อง ต้องไปฝั่งนี้เลยครับ
ไปไปไป นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินป่านะครับ เรามากับ ทางธกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับ
จ้า
เรากำลังไปไหนครับน้องพึ่ง
ไปดูข้างในอะค่ะเอ่อพัฒนาลูกค้าเขากำลังอธิบายอยู่อะค่ะแล้วมันเป็นป่าชุมชนมันสามหมื่นกว่าไร่อะ
อ๋อ ป่าชุมชน
ใช่ที่ชุมชนเขาดูอยู่แล้วก็มาปลูก
สามหมื่นกว่าไร่เหรอ เอาละครับ เดี๋ยวไปดูข้างใน นี่เรามาที่ป่าชุมชนแล้วครับ มาดูการ อนุรักษ์ ดูแลรักษาป่าของชุมชนแล้วครับ นี่ครับทางธกสนำมาวันนี้ เรื่องของ ชุมชนดูแลป่าแล้วครับ ก็ต้นไม้ก็ยังอุดมสมบูรณ์ครับ ได้ยินเสียงลำธารน้ำไหล
นบพวงค่ะพอดีนบมือถือนบนบค่ะค่ะค่ะ
เพราะมันเป็นพื้นที่ของชาวบ้านที่ทำมาหากินกัน เออ
โอ้โห เสียงลำธารน้ำ นี่ครับ ลำธาร สวนเมี่ยงชาอัสสัม นี่ครับ โครงการอนุรักษ์ และพัฒนาด้านความหลากหลายทางชีวภาพ พื้นที่ห้วยหลวงในเขตสงวน แห่งชาติ ตามนี้เลยครับรายละเอียดตอนนี้เราอยู่ที่ ตำบลเรือง อำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ เราเดินไปเรื่อยๆ ไปดูป่าชุมชน
อนุไกลไป
ไปถึงไหนครับเนี่ย
โอ้ยสุดเลยเป็นสิบกิโลเดี๋ยวเราแถวนี้แหละครับ
ฮะ อ่ะทำไปไหนเนี่ย
เนี่ยไป ต้นอ่าที่ใหญ่ที่สุดในในในตรงเนี้ยครับ
<laughs> อ๋อต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดเหรอ
เขาเรียกว่าต้นเอ่อต้นพระเจ้าห้าพระองค์ครับ
ต้นอะไรครับ
พระเจ้าห้าพระองค์
พระเจ้าห้าพระองค์ต้นไม้เหรอชื่อ
ครับ ต้นไม้ครับ ต้นใหญ่มาก
อ๋อเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ
ตรงนี้น่าจะเป็นนาข้าวครับ สวยทีเดียว นาข้าวอยู่กลางป่า ขอบันทึกรูปหน่อยครับ
รีแลกซ์หน่อย
<laughs> นี่ครับนาข้าวอยู่กลางป่าเลยครับ หายากกันเนี่ย
เออตรงนี้ดีครับเย็น เย็น
วันนี้พวกเราสื่อมวลชนนะครับมาจากกรุงเทพ ประมาณยี่สิบกว่าคน รวมทั้งเจ้าที่ของธกส นี่ครับทุ่งนา ทุ่งนาเขียวขจี
นี่เขาเรียกว่ามานาปางไทย ประวัติมันก็คือ
อ่ะเดินหน่อยเดินหน่อย
สมัยก่อน คนไทยลื้อครับ
นี่ครับทุ่งนา
อพยพมาอยู่ตรงนี้ครับประมาณสี่ร้อยกว่าปี
กี่ร้อยกว่าปีนะครับ
ก็ สี่ร้อยกว่าปีครับ
ยังไงนะตรงนี้ตรงตรงนี้ยังไงนะครับ
ตรงนี้เป็น เมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านของไทยลื้อ
หมู่บ้านไทยลื้อครับ
ไทยลื้อครับผม
เดี๋ยวไปถามพี่ก็ดู
ก็จะมีรายละเอียด ว่าเขา
หมู่บ้านไทยลื้อเหรอครับมาอยู่ที่นี่สี่ร้อยปีแล้วเหรอฮะ
สี่ร้อยกว่าปีครับ
อ๋อมาตั้งรกรากที่นี่
ก็หนีสงครามภัยสงครามพวกนี้ครับ
หนีภัยสงคราม
ก็
ทางศึกษาธรรมชาตินะคะ
ใช่แน่นอน
เส้นทางสายธรรมชาติ ของพี่ธกสที่นี่ใช่ไหมครับอยู่ที่น่านเลย
ใช่ครับ ครับผมอยู่น่านครับผมอยู่
อยู่ที่สาขาน่านเลยคุณพี่อะไรครับ
อยู่อยู่อยู่ ผมชื่อประสิทธิ์เตชะติครับเป็นพนักงานพัฒนาลูกค้า
คุณ ประสิทธิ์ อ๋อ
ดูแลงานพัฒนาของจังหวัดทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ เขาก็เลยจะรู้ข้อมูลที่นี่เป็นอย่างดี
เอามีอยู่พอสมควรครับ
เนี่ยทุ่งนาสวยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้สบายเลยครับเนี่ย
ตรงนี้ชาวบ้านเขาดูแลป่ามา
นี่ครับอยากให้คุณผู้ชมได้เห็น
ผมว่านับหลายร้อยร้อยปีนะครับ
นี่ผมได้เห็นแล้วตอนนี้ กี่ร้อยปีนะครับเราคุยเรื่อยๆคุณพี่ประสิทธิ์ใช่ไหม
สี่ร้อยปีสี่ร้อยปีนะครับ ใช่ครับ
ประสิทธิ์ธกสที่จังหวัดน่าน สี่ร้อยปีชุมชนตรงนี้แล้วบ้านเรือนอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
บ้านเรือนเขาย้ายอยู่ข้างล่างครับเพราะเกิดน้ำน้ำท่วม
อ๋อ แต่ตรงนี้เขามาปลูกข้าว
เขาก็มีที่ดินเขาคือตรงเนี้ย
ครับ
เป็นป่า ป่าป่าชุมชน
ป่าชุมชน
ที่เขารักษาไว้ ไม่ต่ำกว่าห้าพันไร่นะครับ
ไม่ต่ำกว่าห้าพันไร่
แต่ทั้งหมดเนี่ยทั้งตำบลมีสามหมื่นไร่
สามหมื่นไร่
ภายในสามหมื่นไร่ครับข้างล่างเขาจะมีพวกชาสำ
ครับ อ๋อชาสำ
เป็นส่วนมากครับ
ทั้งทั้งหมดสามหมื่นนะพี่ประสิทธิ์
สามหมื่นครับสามหมื่นสามหมื่น
โอ้เยอะเว้ย
ดูแลแบบ
นี่ครับ
สามหมื่นไร่นะ
เป็นเป็นทั้ง สามหมื่นไร่
นี่ครับ
ทั้งตำบลนะครับ
สวยไหมครับเนี่ย
ทั้งทั้งตำบลทั้งทั้งหมดสามหมื่นไร่
นี่ครับเสียงน้ำธรรมชาติ เห็นไหมครับเนี่ย โอ้เสียงอะไรครับเสียงดนตรีธรรมชาติ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยเสียงอะไรเนี่ย เสียงดนตรีธรรมชาติ
ครับ
เขา กล้าของมันเยอะเกินไป
ดนตรีธรรมชาติ อยากให้คุณผู้ชมได้ได้ได้ยินได้ฟัง
ครับผม
นี่ครับดนตรีธรรมชาติ
พอแล้วของธกสพอแล้วเอาย่อๆครับ
น่าจะมาจากอยู่บนต้นไม้นี้ไม้ใหญ่นี่
ใบ เนี่ย
ของผมนะครับ
ฮะ
นี่เหรอครับ
ดูแลคนดูแลป่า
ดูแล
ดูแลทั้งคนดูแลทั้งป่าทั้ง
เนี่ยแค่
โอ้โอ้
จังหวัด
เล่า
โอ้ชอบคำนี้ดูดูอะไรนะพี่สิทธิ์ดูดูแลคน
ดูแลทั้งคนดูแลทั้งป่า
ดูแลคนดูแลป่า
ดูแลดูแลคนดูแลป่า
ดูแลคนดูแลป่า
ดูแล
ดูแลคนดูแลป่ากับพี่ประสิทธิ์
ดูแลป่าคุณพี่ประสิทธิ์บอก
ครับผม
เตชะติเหรอ
จากธกส
ครับผมครับผม
น่านนะ
น่านเออสำนักงานธกสจังหวัดน่านครับ
สำนักงานธกสจังหวัดน่านนี่เป็นเจ้าถิ่นวันนี้เป็นเจ้าถิ่น
ลูกน้องของผอชาติ อ่าผมจริงๆผมไม่เคยนะครับแต่ว่าแปลงสัญชาติแล้ว
พอเป็นเขย อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
สามสิบสี่ปีครับ
อ๋อคุ้นเคยกับพื้นที่ที่นี่อย่างดี
โอ้ครับแน่นอนครับ
ครับ
ว่า
แน่นอนเลย นี่แล้วที่กำลังได้ยินเสียงนี้คือ
เสียง
ตัว
ตัว
จักจั่นอะไรเนี่ย
จันนะครับ
อ๋อ
เขาจะต้อนรับเรามั้งผมว่า
ต้อนรับเรา
มาแล้วมาแล้วดีใจดีใจ
<laughs> อ๋อ
เขาไม่เดียวดายแล้ว
อ๋อ
กินก็ที
อ่ะตอนนี้ขึ้นที่ชันหน่อยครับ
ครับ
ลองบอกเสือเฮ้ย
สุภาพ
ใคร
มาแล้ว
สตรีก็ต้องออกแรงหน่อย
ใส่ส้นสูงมาแล้วจะหัวเราะ
ตรงนี้ครับเป็นแหล่งทำมาหากินครับเห็นไหมต้นไม้ใหญ่
อ่า
แล้วก็มีชาเมี่ยงครับ
โอ้โหต้นไม้ใหญ่ครับ
อันนี้เป็น เป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ครับ
ครับ ไอ้นี่ต้นปักกูดหรือเปล่าครับ
นี่
พื้นดิน
ต้นกูด
ปักกูดครับ
กูดครับ
ไม่ได้มีที่ภาคใต้อย่างเดียวเห็นไหมเนี่ย
กูด
ปักกูดครับ
มีชาสามมีกล้วย
แต่ต้นนั้นจะดูไม่
ครับมีสมุนไพรท้องถิ่นหลายๆตัวที่
ไม่ใหญ่
บางทีเราอาจจะไม่รู้จักนะ
ครับ สมุนไพรท้องถิ่น
ครับ
อืม
มันก็จะมีพวกทอด
โอ้นี่มีลำธารน้ำตลอดเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ครับ
อ่ามีอย่างนี้เขาก็ใส่ไว้ฮะ
เสียงน้ำ
แหนเครือ
ไหนเกลือ
อ่าแหนเครือครับนี่ครับ
มีชื่อเป็น
ก็เป็นสมุนไพรครับ
มีชื่อตลอดทางว่าต้นอะไรบ้าง
ต้มแก้ร้อนคอ
อ๋อสมุนไพร
<laughs> มีหมดเลย
เนี่ยน้ำจากไหนครับเนี่ย
น้ำมาจากการดูแลป่าสามหมื่นไร่เนี่ย
อ่า
ข้างบนนะครับ
โอ้ นี่เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ
น้ำตรงนี้สะอาดครับเพราะว่ามีเมื่อก่อน
เอาใหม่พี่สิทธิ์เอาเอาขอเรื่องน้ำใหม่ หนึ่ง
ครับผม
น้ำน้ำที่สะอาดมากนะครับเพราะว่าชาวบ้านดูแลสามหมื่นไร่ตั้งแต่
สอง
โอ้โห
ประมาณสิบกว่าโลครับ
ครับน้ำมาจากไหนครับอันนี้ครับ
น้ำมาจากดอยหลวงครับข้างบนนะครับ
ครับ
ครับ ตรงนี้สะอาดมากครับเพราะมหาลัยแม่ฟ้าหลวงเคยมาวิจัยแล้วแล้วก็มีเต่าปูรู
ดอยหลวง ครับ
อืม
ถ้าตรงไหนมีเต่าปูรู ตรงนั้นนะครับน้ำที่สะอาดมากเป็นดัชนีชี้วัดเรื่องมีสัตว์เคมีปนเปื้อนไหม
อ๋อ
ครับ
มีเต่าปูรูตรงนี้
ครับผม
ให้ระวังระวังระวัง
แล้วมีอีกตัวหนึ่ง
ระวัง
มี มีปลามัน
<laughs> บอกระวัง
ปลามันปลามัน
เกือบแล้ว
เดี๋ยวละ
เนี่ยต้องน้ำที่สะอาดเท่านั้น
รอระวังนะ
ครับโอ้โห
เดินป่าแล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้ดู ทุกคนที่ปวดขามาเดินเร็วจังอะ
สุดยอดสุดยอด นี่เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมเดิน
โอ้ย
นะคะ
ไหนก้า เป็นไงไม่อยู่กรุงเทพไม่ได้เดินแบบนี้เลยนะ
เราอยู่แค่ไม่มีโอกาสมาสัมผัสแบบนี้นะ
ไม่มีเลยเนี่ยนานๆไม่ได้เดินอย่างนี้สักที
โอ้เอาเรามาไหวเหรอ
ต้นไหนครับนี่
โอ้ ไหน
พระเจ้าห้าพระองค์
ไหนพระเจ้าห้าพระองค์ต้นไหนครับ
พวกนี้ครับข้างหน้านู่นครับ
อ๋อพระเจ้า ห้าพระองค์ต้นใหญ่สุดนั่นใช่ไหมครับ
ดูดู นี่ครับ ต้นใหญ่ๆนี่
ไหนไหนพี่
พระเจ้าห้าพระองค์นู่นต้นใหญ่สุดอ่ะ
อ๋อต้นใหญ่ๆนี่ เห็นไหมครับ
นี่เหรอ
ครับ
ใกล้ๆสิครับ
ต้นใหญ่มากพระเจ้าห้าพระองค์ครับ
ว้าว
ครับข้างหน้าอย่าเดินไปนะครับ
ฮะ
เหนื่อยครับ
พอครับอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราสำตรงนี้มา
พระเจ้าห้าพระองค์ ใหญ่มาก
เริ่มสำ
เดี๋ยวผมต้องไปดูให้ถึงที่ครับ พระเจ้าห้าพระองค์ต้นใหญ่ ต้นนี้นี่ครับ พระเจ้าห้าพระองค์ ใหญ่จริงๆน่าจะเป็นเจ้าป่า ในย่านตรงนี้แหละครับ เอาละ ต้น ให้หลวงให้หลวง จำนวนสิบสองกลโอบ อายุประมาณห้าร้อยปี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์พืช นี่ครับสิบสองกลโอบ
เรามาพูดเรื่องปลูกป่าไม่ให้มามาปลูกป่าให้ดูอะไรวะ
ลองดูแล้วกันครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่ไม่ไม่
ก็จะคุยเรื่องสินเชื่อปลูกป่าไม่ให้ดูป่าให้ดูอะไรวะ
ต้นให้หลวง
ก็ไม่ก็สิ้นสุดทางเลือกแล้วใช่ไหม เอาตรงนี้เอาพี่พี่ติดมาตรงต้นไม้เลยจะได้สามทีเดียว
อ่ะพี่ยามาตรงนี้ตรงที่พี่ชาติยืนเนี่ยตรงพี่ชาติยืนเนี่ย
ทำไม ก่อนอ่ะหนึ่ง สอง
ครับสำหรับโครงการวันนี้นะครับเป็นการ มาหาพื้นที่ที่ ต้นแบบที่ชาวบ้านรักษาป่าป่าชุมชนแล้ว ใช้ประโยชน์จากป่าชุมชนได้อย่างไร ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ ชาวบ้านตำบลเรืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ที่เรามาตรงนี้คือบ้านตาแวนและมจีนปาด ดูแลป่าชุมชนทั้งหมด สามหมื่นกว่าไร่ ภายใต้การดูแลป่าเขามีกฎระเบียบการใช้ใช้ไม้ หนึ่งปีเขาจะมีการเดินป่าหนึ่งรอบรอบละสองสามวันนอนค้างคืนมีการเดินป่ากันตรงนี้ทางรัฐะคือป่าทางป่าสงวนนะเขาให้ชาวบ้านเขาดูแลกันเอง แล้วให้ให้เป็นที่ทำกินของตัวเอง ภายใต้ร่มไม้ของของ ต้นไม้ใหญ่ก็จะมีชาอัสสัมซึ่งชาอัสสัมนี้เป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษคือไทยลื้อที่ผมว่า อพยพมาจากสิบสองปันนาแล้วก็หนีหนีหนีสงครามเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วเป็นส่วนหนึ่งของ นครน่านไม่ใช่จังหวัดน่านนะครับนันทบุรี เป็นที่ สะสมอาวุธเป็นที่สร้างอาวุธตรงข้างในจะมีเป็น เขาเรียกว่าลานหินหินฝนพระก็คือ ลานที่ใช้ฝนมีดฝนดาบครับ ตรงนี้สร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนค่อนข้างจะมากนะครับ สมัยก่อนเมี่ยงเมี่ยงก็คือเมี่ยงอมเมื่อกี้ครับที่เราผมให้ยินเมื่อกี้ครับเป็นเป็นสินค้ายอดฮิตสำหรับคนโบราณ เมี่ยงกับใบยาสูบพวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้ครับเป็นคนรุ่นใหม่ละ มันไม่ค่อยกินกันแล้ว ครับ ทางชาวบ้านทางทางชาวบ้านมีบางกลุ่มเขาจะจะมีกลุ่มโดยโดย สมเด็จพระเทพ สนับสนุนให้กับแปรรูปเป็น ชื่อว่า กลุ่มแปรรูปชาศรีนป่านตาแวน อยู่ในในพระอุปถัมภ์ของพระพระสมเด็จพระเทพครับ ตรงนี้ครับ เป็นแหล่งเรียนรู้ของทั้งคนทั้งประเทศนะครับมีสื่อหลาย ๆ ที่มามามาถ่ายไปแล้ว แต่เนื่องจากว่าตรงนี้ครับ เป็นที่ค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีมีศาลเจ้าหลวงที่มาเมื่อกี้ครับ ถ้าไม่บอก ถ้าไม่บอกก่อนครับรูปที่ถ่ายไว้ไม่ติดครับ
โอ้
ไม่ให้ติดนะครับ ถ้าบอกก่อนจะติด
อืม
ทุกทุก เดือนกุมภาพันธ์สิบสี่กุมภาพันธ์นะเขาจะมีการบวชป่ากันนะครับ มีบวชป่าข้างข้างข้างนอกนะครับ คนมาร่วมก็มหาศาลนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นต้นแบบของ โครงการ สินเชื่อปลูกป่าสร้างรายได้ของธกสซึ่งเราสามารถเอาต้นแบบตรงนี้ไป เพื่อที่จะไปขยายผลกับชุมชนอื่นที่รัฐ อนุญาตให้ ปลูกป่า แล้วอนุญาตให้ทำกินได้อย่างนี้ครับ ทางธนาคารก็จะ อยากจะเห็นต้นแบบว่ามันดูแลป่าแล้วได้อะไร ชาวบ้านได้อะไร สังคมได้อะไร ประเทศชาติได้อะไร ธรรมชาติดีขึ้นอย่างไร ตรงนี้เรามาเห็นแล้วว่า ถ้าทำอย่างนี้ครับคนอยู่กับป่าได้ ป่าเกิดขึ้นแน่นอน เศรษฐกิจเกิดขึ้นแน่นอน ความชุ่มชื้นเกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็น้ำ เกิดขึ้นแน่นอน ตรงนี้ก็เป็นเป็นหน้าที่ของพวกเรา รุ่นรุ่นต่อๆไปที่จะดูแลเรื่องนี้ต่อไป ส่วนผมก็ก็ จะดูแลไปตลอดครับเพราะว่าถึงแม้เกษียณไปแล้วก็ต้องมาดูแลเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็น เป็นชีวิตจิตใจที่จะต้องดูแลอย่างนี้ ไม่ใช่มีที่ที่เดียวครับ มีอีกหลายที่ที่ดูแลอยู่ครับ ครับ ตรงนี้ถือว่าขอบคุณทางสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจในการ ดูแลสภาพแวดล้อมเพราะว่าปัจจุบันเรา น้อยมากที่เราจะเห็นคุณค่าของการคนดูแลป่าแล้วก็ได้ประโยชน์ ส่วนมากเราจะเป็นผู้รับประโยชน์จากน้ำครับ ตรงนี้ครับทำให้พวกเราที่ดูแลน้ำอยู่ครับดูแลป่าอยู่ แล้วก็ผลิตน้ำให้คนข้างล่างใช้ แต่ feedback หรือผลย้อนกลับมาไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มีแต่ <laughs> สิ่งที่เราไม่อยาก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 ได้ยินนะครับ ว่าคนน่านทำลายป่าไม่ใช่นะครับ
คนจากที่อื่น
คนน่าน ดูแลป่ามาหลายร้อยปีแล้ว เป็นเป็นล้านล้านไร่ แต่สิ่งที่ดีอย่างเงี้ยครับ ไม่มีสื่อออกไป ไปไปไป ไปทำที่มันไม่ดีอะครับ
แล้วคนที่ทำลายป่านี่คือคนจากพื้นที่อื่น
ไม่ใช่ทำลายป่านะครับ ผมไม่คิดว่ากล้าทำลายป่า
ถ้าอย่างคนที่แบบถอนต้นไม้ทำสวนทำไร่
เอ่อ ก็เนื่องจากว่าสภาพความเป็นอยู่ของคนคือว่าโอกาสของคนที่เหมือนพวกเราอยู่อยู่อยู่ในเมืองเนาะมีโอกาสเรียนหนังสือมีโอกาสทำงานมีโอกาสมีโรงงานมีเงินเดือนกินแต่ชาวบ้านที่อยู่ชายขอบอย่างน่านครับไม่มีความรู้ไม่มีที่ดินไม่มีไม่มี ตำแหน่งไม่มีเงินเดือนกินแต่ว่าปัจจัยสี่ต้องการเหมือนกันมีอยากได้บ้านหลังงามอยากได้รถหลังงามอยากลูกลูกเรียนหนังสือเขาจะทำอะไรครับถ้าไม่ ผลิตที่เป็นสินค้าสินค้าต้นต้นแบบอย่างนี้ซึ่งมีตลาดรองรับแน่นอนอย่างพวกข้าวพุ่งข้าวโพดพวกนี้ครับราคาดีด้วยซ้ำไปนะครับก็กลายเป็นว่าเราเป็นจำเลยของสังคมในเรื่องนี้ทุกคนยังมองว่าเฮ้ยคนน่าทำลายป่าแต่ว่า
อืม
ปัจจัยสี่ไม่ไม่เหมือนกันโอกาสไม่เหมือนกันถ้าเกิดกลับกันเขาไปอยู่เหมือนเราเราไปอยู่อย่างนี้เราก็ต้องทำครับมีทางเลือกไหมที่ที่จะทำให้เขาเลือกได้นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราจะสื่อ
อืม
ให้กับคนทั้งทั้งโลกฟังว่าเนี่ย ถ้ารัฐบอกให้ชาวบ้านดูแลป่าแล้วให้ทำกินในป่าได้ แล้วก็สามารถแปรรูปอย่างชาเมียนะครับถ้าสามารถแปรรูปเป็นราคาเป็นกิโลห้าพันกิโลหมื่นได้ เขาก็ทำที่ทำน้อยลงนะครับแต่ตอนนี้คือเราเรา รัฐาไม่ได้หรือว่าส่วนราชการไม่ได้ดูแลเรื่องนี้จริงจัง
นี่เป็นรัฐบาล
ก็ธกส
มันรวมหมดทุกอย่าง
ต้องอยู่ใกล้ประชาชนอยู่แล้วครับเพราะทุกคนธกสดูแลอยู่เราก็ต้องมาดูแลตั้งแต่ต้นน้ำตั้งแต่การปลูกยังไงการแปรรูปยังไงขายตรงไหนขายเสร็จแล้วมีมีมีสินค้าแล้ว เราก็ต้องนำท่องเที่ยวมาด้วยปีหน้าผมจะมาจุดตรงนี้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว ชุมชนของธกสตรงนี้
แปลว่าสิ่งที่ธกสทำมาคนในพื้นที่เริ่มซึมซับในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาเริ่มค่อยๆค่อยๆเปลี่ยน
ใช่ครับ ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อย
ซึ่งณวันนี้ดีขึ้นถ้าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นประมาณไหนพี่
ๆผมว่าให้ให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเลย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ทุกคนไม่อยาก ร้อนนะครับ
อ่า
ทุกคนไม่อยาก อยู่ภายใต้ที่โลกร้อนไม่อยากกินอาหารที่ไม่ปลอดภัยทุกคน
อ่า
มีความรักในในชีวิตของตัวเองแต่ไม่อยากทำ ไม่ทำไม่ได้เพราะมีทางเลือก นะครับธกส ถึงออก นโยบายโกกรีน เกษตรอินทรีย์การดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมพวกนี้ครับเราทำตรงนี้ครับ ถือว่าพวกเราเป็นสื่อที่ชุดแรกที่ผมให้สัมภาษณ์นะครับไม่เคย ทำเขาเรียกว่าทำงานแบบอย่างนี้มาตลอด
ยินดีมันมันในในที่น่านเองมีโครงการลักษณะแบบเนี้ยอยู่หลายพื้นที่ไหม
สามสิบปี หลายวันนี้ครับ ที่ครับ
มีอยู่สักเท่าไหร่
โอ้ตรงนี้ข้อมูลผมไม่มีแต่ว่าที่ผมรู้อยู่ดูแลอยู่ครับอย่างที่ผมดูแลทุกวันอยู่ที่ที่ทุ่งช้างครับหมู่บ้านมณีพฤกษ์พรุ่งนี้เราจะได้เห็นผู้นำเอากาแฟที่ที่โครงการขยายผลทางการต้นไม้ของธกสไปอยู่ที่มณีพฤกษ์แล้วให้เขาลดพื้นที่ปลูกกระหล่ำปลูกปลูกขิงมาปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยครับ
นี่เราจะดูพรุ่งนี้
พรุ่งพรุ่งนี้ใช่ไหมพี่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มี
อ่าโอเคเอาเอาพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้
มีตัวอย่างมีกาแฟมีกาแฟเกอิชากินครับ
อ่าอ่าอ่า
นี่ไงถามผอก็ได้
ครับ
เอ๊ะทำไมเราถึงต้องมาพื้นที่นี้คะมันเกี่ยวข้องกับโครงการพวกนี้ยังไง
อีกสักรอบค่ะอีกสักรอบหนึ่ง
อีกรอบเลยครับ
ได้ไหมคะ
อีกสักรอบ
ได้ครับ
คุยก่อนค่ะเพราะไม่มีข้อมูลเลย
โอ้โห